ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่องใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุสมผลลดปัญหาเชื้อดื้อยาสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามีข้อแนะนำการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุสมผลลดปัญหาเชื้อดื้อยาดังนี้ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการทำลายฆ่าหรือยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นไม่มีฤทธิ์ต่อเชื้อไวรัสและไม่ใช่ยาแก้อักเสบการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่เหมาะสมอาจจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยาได้เช่น 1. การใช้ยาที่มีระยะเวลาสั้นเกินไป 2. การใช้ยาไม่ถูกกับโรค 3. การใช้ยาปฏิชีวนะมากเกินความจำเป็น 4. ซื้อยาปฏิชีวนะมาใช้เองจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ 5. การใช้ยาในขนาดต่ำเกินไป 6. การแบ่งยากันใช้ ซึ่งการใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อทำให้เกิดการแพ้ยาเกิดเชื้อดื้อยาโรคแทรกซ้อนและการซื้อยารับประทานควรเข้ารับบริการณร้านขายยาที่ได้รับอนุญาตมีเภสัชกรปฏิบัติงานตลอดเวลาที่เปิดทำการรวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากยาอย่างเคร่งครัดทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสายด่วนอย.โทร 1556 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด